ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชุด เทพเจ้าแห่งดอนไร่ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ตอน กำเนิดพยัคฆ์แห่งสุพรรณ และวาจาสิทธิ์เบื้องต้น ในดินแดนสุพรรณบุรี แผ่นดินที่ไม่เคยสิ้นคนดีและไม่เคยขาดแคลนจอมขมังเวท ย้อนกลับไปในยุคที่ผืนป่ายังหนาทึบ แม่น้ำท่าจีนยังไหลเอื่อย เล่าขานตำนานเก่าแก่ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ผู้มีแววตาดังพยัคฆ์แต่น้ำใจเปี่ยมเมตตา ผู้ที่วาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ดังประกาศสิทธิ์ ท่านคือ หลวงพ่อมุ่ยพุทธรคิโต แห่งวัดดอนไร่ เรื่องราวของท่านไม่ใช่เพียงแค่ตำนานเล่าขานข้างวงสนทนา แต่คือประวัติศาสตร์แห่งศรัทธา ที่แลกมาด้วยการบำเพ็ญเพียรจนจิตกล้าแข็ง วันนี้ เราจะพาท่านย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้น จุดกำเนิดของตำนานที่เล่าขานกันว่า ท่านคือพระที่ไม่เคยพูดปด และรู้ภาษาสัตว์ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านหนองสะเดา ตำบลหนองสะเดา อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เกิดในครอบครัวชาวนาผู้ขยันขันแข็ง บิดาชื่อนายเหมือน และนางชังมีศรีชัย ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เด็กชายผู้นี้มีชื่อว่ามุ้ย คำว่ามุ้ยในภาษาถิ่น อาจจะหมายถึงความมุมานะ ความเข้มแข็ง หรืออาจจะเป็นแค่เคล็ดชื่อเพื่อให้เลี้ยงง่าย แต่ใครจะรู้เลยว่า ชื่อนี้จะกลายเป็นนามอันยิ่งใหญ่ที่สะเทือนวงการสงฆ์ในกาลต่อมา ในวัยเด็ก เด็กชายมุ้ยไม่ได้สุขสบาย ท่านโตมาในครอบครัวเกษตรกรที่มีพี่น้องถึงห้าคน ชีวิตในท้องทุ่งสอนให้ท่านรู้จักความอดทน สู้แดด สู้ฝน และที่สำคัญ คือความกตัญญู ท่านช่วยบิดามารดาทำนาเลี้ยงควายอย่างขยันขันแข็ง นิสัยส่วนตัวของเด็กชายมุ้ยนั้นเป็นคนจริงจัง พูดน้อยแต่ทำจริง และมีความสนใจในเรื่องราวของพระศาสนามาตั้งแต่เล็ก เมื่อถึงวัยเกณฑ์ทหาร ท่านได้รับใช้ชาติเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกรมทหารรักษาวังในเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ชีวิตการเป็นทหารรักษาวังนี้เอง ที่หล่อหลอมระเบียบวินัยความเข้มแข็งและจิตใจที่เด็ดเดี่ยวให้กับท่าน ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการครองสมณเพศในอนาคต เมื่อปลดประจำการกลับสู่มาตุภูมิสามชุกด้วยใจที่ฝักใฝ่ในธรรม ท่านจึงตัดสินใจอุปสมบทครั้งแรกณวัดท่าช้าง โดยมีหลวงพ่อปลั่งเป็นพระอุปัชฌาย์ ในช่วงแรกของการบวชพระมุ้ยตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่านเริ่มฉายแววของผู้ทรงภูมิปัญญา แสวงหาความรู้ทั้งการปริยัติและทางวิปัสสนา แต่ทว่า ชะตาฟ้าลิขิตให้ท่านต้องพบกับบททดสอบ เมื่อทางบ้านประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานทำนา บิดามารดาท่านก็แก่เฒ่าลง สุขภาพไม่ค่อยดี ท่านจึงจำต้องลาสิกขาออกมาเพื่อมาช่วยเหลือครอบครัว การสึกออกมาครั้งนั้น ไม่ได้ทำให้ใจท่านห่างวัด ท่านยังคงทำนุบำรุงศาสนาและช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มกำลัง จนกระทั่ง เหตุการณ์สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตได้มาถึง ในมุ้ยในวัยหนุ่มฉกรรจ์ ได้ล้มป่วยลงอย่างหนัก อาการหนักหนาสาหัสจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ยาขนาดใดก็รักษาไม่หาย ร่างกายซูบผอมลงทุกวัน ในช่วงเวลาที่ลมหายใจรวยรินอยู่ระหว่างความเป็นและความตายนั่นเอง ท่านได้ตั้งสัจจะอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า หากข้าพเจ้ารอดชีวิตจากโรคร้ายครั้งนี้ไปได้ ข้าพเจ้า จะขออุทิศชีวิตที่เหลือ เพื่อบวชเรียนรับใช้พระพุทธศาสนาตลอดไป จะไม่สึกหาลาเพศอีกจวบจนวันตาย ปาฏิหาริย์หรือแรงสัจจะ ไม่มีใครตอบได้ แต่อาการป่วยของท่านค่อยๆทุเลาลงจนหายเป็นปลิดทิ้ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ พัทธสีมาวัดดอนบุปผารามหรือวัดดอกไม้ ในมุ้ยในวัย สี่สิบเอ็ด ปี ได้ก้มลงกราบราสิกขาบทจากทางโลก เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อีกครั้งหนึ่ง ตามสัจจะที่ให้ไว้ โดยมีหลวงพ่ออ้น วัดดอนบุพารามเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าพุทธรักขิโต ผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องรักษา การบวชในครั้งนี้พระมุ้ย ไม่ใช่พระหนุ่มที่บวชตามประเพณีอีกต่อไป แต่คือพระผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมามาก และมีเป้าหมายสูงสุดคือความหลุดพ้น ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดดอนไร่ สมัยนั้นวัดดอนไร่ยังเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆที่ทุรกันดารเต็มไปด้วยป่ารกชัฏ สัตว์ป่าและไข้ป่า แต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่พระมุ้ยต้องการ นั่นคือความสงบวิเวก สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ความกระหายในวิชาความรู้ของท่าน หลวงพ่อมุ้ย ไม่ได้หยุดแค่การสวดมนต์ ท่านออกเดินธุดงค์และฝากตัวเป็นศิษย์กับสุดยอดเกจิอาจารย์แห่งยุคนั้นมากมาย ชื่อของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน ล้วนเป็นตำนานระดับประเทศ ท่านเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขา ปรมาจารย์ผู้ตบะแก่กล้าแห่งสุพรรณบุรี หลวงพ่ออิ่มท่านนี้เก่งกาจเรื่องคงกระพันชาตรีและวิชาอาคมโบราณ หลวงพ่อมุ้ยได้รับถ่ายทอดวิชามาอย่างหมดเปลือก ทั้งวิชาทำแหวนแขน การลงอักขระเลขยันต์และการเพ่งกสิณ ไม่เพียงเท่านั้น ตำนานยังเล่าขานกันว่า ท่านได้ดันด้นเดินทางไปถึงจังหวัดชัยนาท เพื่อขอศึกษาวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แม้ช่วงเวลาอาจจะคาบเกี่ยวกันในช่วงปลายของหลวงปู่สุข แต่สายวิชาที่ท่านได้รับสืบทอดมานั้น ชัดเจนในความเข้มขลังดุจเดียวกัน นอกจากนี้ ท่านยังได้เรียนวิชากับอาจารย์กูล คารวาสผู้เรืองเวทในสมัยนั้นอีกด้วย ท่านผู้ชมครับ ลองจินตนาการภาพของพระภิกษุร่างสันทัด แววตามุ่งมั่น เดินฝ่าดงพญาเย็น ฝ่าป่ารกชัด เพื่อไปขอเรียนวิชา ท่านต้องผ่านการทดสอบจิตใจมากมายจากครูบาอาจารย์ ทั้งการนั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืน การเพ่งเทียนจนเทียนระเบิด หรือว่าการเสกใบไม้ให้กลายเป็นต่อแตนตามตำนานโบราณ สิ่งเหล่านี้คือเบ้าหลอมที่ทำให้พระมุ้ย กลายเป็นหลวงพ่อมุ้ยที่แกร่งดั่งภูผา เมื่อกลับมาจำพรรษาที่วัดดอนไร่ ท่านเริ่มปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ฉันอาหารเพียงมื้อเดียว หรือที่เรียกว่าเอกา และมักจะนั่งสมาธิภาวนาในกุฏิไม้เก่าๆเงียบๆเพียงลำพัง ในช่วงนี้เอง ที่ชาวบ้านเริ่มสัมผัสได้ถึงความพิเศษของท่าน มีเรื่องเล่าในหมู่ผู้เฒ่าผู้แก่ว่า หลวงพ่อมุ่ยท่านเป็นคนดุ แต่ความดุของท่านคือความเงียบ ท่านไม่ค่อยพูด แต่ถ้าพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น วันหนึ่ง มีโจรใจบาปแอบเข้ามาขโมยควายของชาวบ้านในละแวกวัด ชาวบ้านร้อนใจรีบมาฟ้องหลวงพ่อหวังพึ่งบารมี หลวงพ่อมุ่ยท่านนั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลืมตาขึ้นกล่าวสั้นๆด้วยเสียงเรียบๆว่า ไม่ต้องไปตาม เดี๋ยวพวกมันก็จูงกลับมาเอง มันไปไหนไม่รอดหรอก ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความสงสัย โจรที่ไหนขโมยไปแล้วจะเอามาคืน แต่ด้วยความศรัทธาจึงพากันรอ เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วหม้อข้าวเดือด เสียงฝีเท้าควายก็ดังขึ้นหน้าวัด ปรากฏว่ากลุ่มโจรเดินจูงควายกลับมาในสภาพอิดโรย หน้าตาตื่นตระหนก พวกโจรเล่าด้วยเสียงสั่นเครือว่า พยายามจูงควายหนีไปทางไหน ก็เจอแต่กำแพงน้ำขวางกั้น บ้างก็เห็นเป็นเสือตัวใหญ่ยืนขวางทาง เดินวนไปวนมาจนหมดแรง สุดท้ายทางเดียวที่เดินได้คือทางกลับมาที่วัด นี่คือปฐมบทของวาจาสิทธิ์ และอำนาจจิตที่สามารถสะกดข่มสิ่งชั่วร้ายได้ จากลูกชาวนาสู่ทหารรักษาวัง และการก้าวเข้าไปสู่เส้นทางธรรมด้วยสัจจวาจา หลวงพ่อมุ่ยได้เพาะบ่มบารมีสะสมวิชาอาคมจากครูบาอาจารย์ชั้นยอด จนกลายเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวท แต่เส้นทางของท่านเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ในตอนต่อไป เราจะเจาะลึกถึงช่วงเวลาที่ท่านสร้างวัดดอนไร่ จากป่ารกชัฏให้กลายเป็นอารามที่รุ่งเรือง และเรื่องราวสุดจะระทึกใจเกี่ยวกับสัตว์ป่าและวัตถุมงคล ว่ากันว่าท่านเสกน้ำมนต์จนเดือดได้ และเลี้ยงสัตว์ป่าด้วยเมตตาจิตจนพวกมันเชื่องเหมือนแมว ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ